มาเดี๋ยวนี้นะ จริงก็เปิดประตูเข้ามา
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮียมึงขี้โกงโอ้โห ตกใจ วิ่งทะลุกำแพงมาเลย ประตูดีๆก็มีให้เข้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้กับรายการ SZ-SAKA นะครับผมและอยู่กับผมอีกแล้วนะครับอาตมาใน map The Night Shift Experience นั่นเองนะครับ ก็เป็น map ที่เราเคยไปเล่นเนาะเอ่อเมื่อ part ที่แล้วนะครับ แต่ หมดแล้วอะลูกพี่หมดลูกพี่หมดแล้ว
จริง
พี่พี่ยิง
โอ้
พี่ยิงมันเมื่อกี
โดดเรา ตาย
้
ออกไปเบิ่งดิ
เรายิงตายกันหมดนี่หว่า
เราจะกำลังจะตายกันโนดที่แล้วนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมจะลองมาดูว่านะครับมันมีฉากจบอื่นไหม หรือมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ที่เหมือนมีฉากจบนะฮะฉากจบอื่นที่ไม่ใช่เราโดนตุยเย่ในห้องแช่อาหารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะไปดูฉากจบอื่นกันนะครับ ว่ามันจะมีไหมนะ เออเพราะว่าเท่าที่เราสังเกตก็คือมันจะมีคนนึงถามหาหนูตายนะครับเพราะทีเนี้ยเราดันเอาหนูเนี่ยไปให้ไอ้คนถามหาอาหารหมายเลขสี่ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลองเอาหนูตายไปให้ไอ้เจ้านั่นดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไป let's go กันนะครับ โอเคครับมาแล้วครับผม โอเค เกมมาแล้วครับ วันที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ ก็เกิดมากับ การทำงานในร้านเบอร์เกอร์แซดเบอร์เกอร์เหมือนเดิมนะฮะ แต่เมาส์ไปเร็วๆมาก รับคำสั่งนะครับ รับสินค้าเหมือนเดิมนะครับ รับคำสั่งซื้อ
Let me get a food number two.
ต้องการอาหารหมายเลขสองนะ เออ เอาไปเอาไปเอาไป ไปโอเค นะครับ ก็เป็นข่าวด่วนเหมือนเดิมนะครับ นักฆ่าที่หลวมพวกคงไม่มีอะไรมาก นะครับนะ
Witnesses say
แปลไทยยัง genius อยู่เลยนะ
If you see this car,
นะครับ เดี๋ยวเรารอไปนะครับ
contact police immediately.
เราเช็คห้องนั้นห้องนี้นะครับ เป็นร้านขายเบอร์เกอร์ที่ ค่อนข้างที่จะ ไม่เปิดหน้าร้านนะครับทำงานหลังร้านก็คือน่าจะไม่เปิดแบบลูกค้าที่จะเข้ามานั่งกินนะครับ ต้องสั่งกลับบ้านเท่านั้นนะครับ นะรับคำสั่งสินค้าเหมือนเดิมนะครับในคืนแรกคงจะไม่ค่อยมีอะไรครับ
Can I have a food number one?
นะครับ อาหารหมายเลขหนึ่งนะครับโอเค อาหารหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็จะเราคอยรับงานตรงนี้นะครับ เราก็จะคอยรับงานตรงนี้ รับสินค้าเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไม่มีอะไร
Give me food number three.
เหมือน part ที่แล้วนะ number three yeah เอาไปนะเอาไปเอาไป นี่ครับ ให้ไปเก็บหนูในห้องน้ำแต่ก่อนเก็บเราขออนุญาตที่จะ เอาอาหารก่อนเฮ้ย กูทำไมกูต้องตกใจวะกูเคยเจอมาแล้ว ทำไมกูต้องตกใจด้วยหืมหืมหืม ทำไมต้องตกใจ นะครับทำไมผมต้องตกใจอีกแล้วนะครับ ตกใจรอบที่สาม นะครับ โอเค เก็บหนูมาครับ เก็บหนูมานะฮะ เก็บหนูมา มันบอกว่ารับคำสั่งซื้อเหมือนเดิมครับ
Uh, can I have a food number four?
มันต้องการอาหารหมายเลขสี่นะครับ เราหยิบอาหารอะไรก็ได้ไปให้มันนะครับ โอเคครับ ทีนี้หนูตายอยู่กับเราครับ เราจะเอาหนูตายไปให้คนต่อไปนะ เรามาดูกันว่ามันจะจบแบบไหนนะครับ รับคำสั่งซื้อสินค้านะครับ ฉันต้องการหนูตายนะครับ นี่ตัวนี้ครับ เอาให้มันนะ โอเคครับ หยิบขยะครับผม หยิบขยะแล้วก็ลุยครับ เอาไปทิ้งนอกร้านนะ เออ เอาไปทิ้งนอกร้านเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรครับในวันนี้ วันแรกก็จะจบกันไปที่ทิ้งขยะเสร็จรับอาหารแล้ว เอ้ย รับออเดอร์แล้วก็ออกไปนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะแบบไหนนะครับ อ่า อย่าไปกลัวนะครับ มันก็มาข้างหลังแบบนี้นะฮะ ช่างหัวมันไปนะฮะ โอเค เหมือนเดิมครับ รับคำสั่งซื้อนะครับ
Can I have a food number one?
โอเค food number one นะครับ เอาไปนะ นะครับ น่าจะจบแล้วแหละวันแรก นั่นแหละครับ จบแล้ว วันที่สองนะฮะ วันที่สอง วันที่สองตัวนี้จะเปลี่ยนจากขยะเป็นไม้ถูพื้นนะ เออ เปลี่ยนจากขยะเป็นไม้ถูพื้น รับคำสั่งซื้อ โอเค
Let me get a food number two.
I can have food number two ฉันต้องการอาหารหมายเลขสอง เอาไป เอาไป อืม เปิดประตูเลยนะ เอาไม้ม็อบไปทำความสะอาดในห้องน้ำนะครับ อย่าไปสนใจอะไรมันมากครับนะ อืม นะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไร ถือว่าไม่มี ยัง ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะ เออ นะครับ ผมนึกว่าให้หนูไปแล้วมันจะวันนั้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เดี๋ยวต้องรอดูวันหลังๆนะ เออ เดี๋ยวต้องรอดูวันหลังๆว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค นะครับ หมดแล้วป่ะ นะครับ หมดละ โอเค เฮ้ย ตกใจเมื่อกี้รถจอดหน้าร้านนะฮะ รับสินค้านะครับ รับคำสั่งซื้อนะครับ เหมือน เดิม
Give me food number three.
ฉันต้องการอาหารหมายเลขสามนะฮะ เอาไป เอาไปแล้วก็ ลูกค้าคนไหน มีแต่ลูกค้าไม่จ่ายเงินเรา ช่วยฉันด้วย ออกมาช่วยฉันหน่อย ฉันอยู่ข้างนอก รถฉันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เหมือนเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม นะ โอเค มันจะมันจะวิ่งหาเรานะ เออ มันวิ่งหาเรา moon moonwalk ใส่ moonwalk คือ เฮ้ย ติด อุตส่าห์ moonwalk ติด ติดกำแพงประตู เอ้ย ติดขอบประตู อุตส่าห์ อุตส่าห์ moonwalk นึกว่าจะเข้าไปหลังร้านตกใจหมดนะ อ้าว ไม่เห็นมีอะไรเลย เห็นแล้ว อ๋อ รับคำสั่งซื้อ ก็ว่าอยู่ครับ รับคำสั่งซื้อไม่มาสักที
Give me food number three.
อาหารหมายเลขสาม เอาไปนะครับ โอเค หมดยัง ข่าว ด่วนอีกแล้วฮะนัก
The killer who escaped the maximum security prison is still on the loose.
ฆ่าที่หลวมพวก
If you have any information, contact the police.
นักฆ่าที่หลวมพวก พอแล้วไอ้นักฆ่าที่หลวมพวกนี่ เรียบร้อยฮะ วันที่สามครับ วันที่สามวันนี้เราต้อง ฆ่าแมงมุมในตู้แช่นะครับก็กรมอนามัยนะครับอย่างที่บอกกรมกรมอนามัยควรตรวจสอบร้านนี้นะครับถ้าจะปล่อยแมงมุม ประมาณสิบตัวเข้า คลังอาหารนี่ก็ไม่ผ่านสุขอนามัยแล้วนะฮะควรเรียกกรมอนามัยมาตรวจ <laughs> แมงมุมต้องสิบตัว นะ คนโดนตรวจสอบแล้วนะร้านเนี้ยบอกเลยนะเนี่ยเจ้าของร้านใช่ไหม ลิโก้มิลเลอร์เนี่ยพนักงานประจำเดือนอ๋อคนนี้คือพนักงานประจำเดือนเหรอ มันเหมือน <laughs> แก่มากเลยแล้วมีสองคนน่ะ เป็น <laughs> เป็นโนมสองตัว
Let me get a food number two.
จะต้องการอาหารหมายเลขสอง อ่ะให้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 โอเคครับรับไป เอาอะไรอีกมา เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย นายทำอะไรของนาย ทำไมนายถึงทำแบบนี้ ทำไมนายถึงทำแบบนี้ ฉันรับโทรศัพท์ก่อนได้ไหม
Hey, I got an alert that a window was broken.
โอเคครับมันต้องหยิบปืนตรงนี้ครับ โอเครหัสหนึ่งสองสามสี่
Hopefully it was just a false alarm. If not,
ครับ
open the safe behind the employee in the picture.
โอเคครับ หยิบปืนเสร็จครับผม
The code is one two three four.
จะยิงมันครับตรงนี้ยิงไม่ได้ครับเหมือนตรงนี้มันเป็นตัวตัวแบบคอย จะมาจัดการเรา นะ เดี๋ยวรอ โป้งมันตอนมันเดินเข้ามา <laughs> มึงตายแน่ หนูกูยิงแน่ เขาตู้แช่ในสามสิบวิไม่เข้าเว้ยมึงเข้ามาเลยกูจะยิงมึงมึงเข้ามา มึงเข้ามาเดี๋ยวนี้ เข้ามาเลย นายเข้ามาเลยเราจะยิงนายนะเข้าไปหลบในตู้แช่นะครับมันบอกให้เราเข้าไปหลบในตู้แช่นายเข้ามาเลย เข้ามา สิบสามวิสิบสองสิบเอ็ดสิบ เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่ สามสอง หนึ่ง ศูนย์ เข้ามา มันมาแล้วครับ มันมาแล้ว มันมาแล้วครับ เข้ามาเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวจีก็เปิดประตูเข้ามา
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮียตัวขี้โกงโอ้โห ตกใจ วิ่งทะลุกำแพงมาเลย ประตูดีๆก็มีให้เข้า โอ้โห ตั้งตัวไม่ทันอ้าว ผมยิงมันตายแล้วนะครับคุณมันยังยืนอยู่นั่นอยู่เลย
The murderer who escaped prison a few days ago has been caught this morning.
ก็ยังจบแบบเดิมนะครับ ไม่มีอะไร
Witnesses say that he broke into this local
เออก็คงไม่มีอะไรครับในวันนี้มันก็คงแค่นี้แหละ <laughs> โอ้ก็นึกว่าจะมีอะไรเป็นพิเศษนะที่ไหนได้ก็คงจะ จบกันแค่นี้ใช่ไหมเออ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะใครที่ตามมาจาก TikTok ก็ อ่า ฝากไป YouTube ด้วยแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับอาตมาไปแล้วนะฮะวันนี้สั้นๆแค่นี้แหละนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย